ไอเราก็หาตั้งนานว่าไอ้กิจกรรมแลกลูกแก้วที่เขาแจกเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกูก็ไปกดที่ลอตเตอรี่กดเข้าไป มึงค้างอะไรเนี่ย กดแลก skin แม่งก็มีอยู่เท่านี้กูก็หาตั้งนานเลยชิบหายสุดท้ายแม่งอยู่อ๋อในร้านค้าแลกเปลี่ยน ซึ่งอุ๊ย โอ้โหทำไมกูมีเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อุ๊ยเอาตัวไหนดีอะนี่เหี้ยอะไรเนี่ย ลูกบอลราชันแข้งสายฟ้า8ชิ้นนะคะ ใช้เพื่อเล่นกิจกรรมฟรี นั่นแหละ อุ้ยเอาไหนดีวีห้าตัวโอ้ยกูไม่เอาแน่ๆอีไอลีตัวเนี้ยเอฟเฟกต์กากเกินอีบัตก็ด้วย อุ้ยมีตั้ง3ตัวแต่กูมีอยู่2ลูกโอ้ my god ที่แน่ๆกูเล็งเข้าไปนี่แรกเลยอุ้ย นี่ เมโลดี้ ว้าว โอ้ยมีไฟสปอตไลท์ด้วย อีกอันหนึ่ง ไอริกูมี skin เล่นแล้วนาคอสกูก็ไม่ได้เล่นครับผม ไอริแล้วกันมัน น่าจะ work สุดแล้วมั้ง ไหนดูเอฟเฟกต์สิอุ้ย มีดีโอ้โหได้2 skin เลยว่ะ ลองเอาไว้ตั้งโปรไฟล์ <laughs> ฟิตแด คาเฟนี่ตั้งโปรไฟล์ ไหนไฟสปอตไลท์อ่ะกูไม่เห็นมีไฟสปอตไลท์เลยอ่ะ และไอรีอ่ะ fighter มันเยอะจังอ่ะ ไอรี ทุเรศทุเรศ แล้ววันนี้เขาเปิดให้เล่น skin ระดับมิลา เคนโอเคมิลาเคน แล้วเราก็จะมาเล่นกันในโหมด My Battle เพราะว่ามันไวดีกูชอบ เฮ้ยเทล skin ใหม่มันเข้าใช่ไหม ผมก็ซื้อมาเหมือนกัน ตัดออกนี่โอ้โหกูก็ซื้อมาเหมือนกันแน่แค่ไม่ได้ซื้อปุ่มกดโอ้โหดูสวยสวย <laughs> สวยจริงๆเลย มีป้ายกำกับด้วยทดลอง skin 1 วันนะ โอ้ยแหลกว่ะ โอ้ยเลิศว่ะ สวยยันเล็บขบมาได้เวลาลุยแล้ว skin ใหม่ของเทลที่เข้ามาตั้งแต่วันที่5หรือ6นี่นะแต่กูเพิ่งจะได้ลงแล้ว ขอเปลี่ยนเป็นทารอนเลยละกันนี่โอ้โห skin นี้ แม่งเดินกุมเป้า เฮ้ยนี่เก็บมาฟาร์มก่อนไอ้ห่าแม่งยืนนิ่งกันแล้ว2ตัวชิบหาย ดักค่ะดัก โอ้ยใครอะใครอะ อีทูเลน เออโอ้โหเต็มเลยเต็มเลย ยิง ulti เออ stun ให้แล้วตบมันตบมันค่ะตบมันตบมันเออตกมันตกมัน <laughs> skin นี้เหมือนเดินกุมเป้ายังไงไม่รู้เลยมึงดูที่โอ้โหมึงดูมันตัวเหี้ยอะไรเนี่ยน่าเกลียดที่ผาย มาแล้วเวลาดักตบแล้วค่ะโอ้ยอิสลิมอิสลิมมันนามันนามันนามันโหนงมันนามันโหนง อุ้ย ตายไป มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ20ปะ เฮ้ยขาดอีกหนึ่ง นี่ขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่ง ขาดอีกหนึ่งชนะเลยไหมเนี่ย มันจะไวไปไหม1 นาทีต่อเกมเนี่ย เอฟเฟกต์สวยเวอร์เอ้า20มันไม่ได้เลยเหรอ ไม battle มันแค่20ไม่ใช่เหรอ ulti ค่ะไม่โดนอะไรเลยเนาะโอ้โห ขอยิงหน่อยค่ะขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยยิงหน่อยโอ้โหตายห่าหมดเลยมาดิมาดิมาดิ มาสิคะมาสิคะ เปิดวงแล้วตี โอ้โหกูมี20อันเลยนะ ดูดเลือดดูดเลือด แป๊บนึงมันจะรีเลือดให้ใช่ไหมแต่ skin นี้มันไม่มีท่า warp เนาะเออดีแล้วกู warp ไม่ได้ในบทนี้ นี่เอฟเฟกต์ ulti ยิงใส่ creep ค่ะโอ้ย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 เยอะเกินเยอะเกินอุ้ย ลุมกูกูเป็นแค่สาวน้อยเบาบาง <laughs> พลังแห่งเทคโนโลยีพลังแห่งเทคโนโลยี critical <laughs> นายขอลองยิงดูหน่อยสิมันต้อง drop อะไรดีๆแน่เลยเลือดขนาดเนี้ย ซอยค่ะซอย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 โอ้ยตายตายตาย อะไรอะเก็บ match point เรียบร้อย40 40อะไรคะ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 นี่กูไม่มี skill หนึ่งแล้วไงกูยิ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 งสดกูยิงสดมาดิโห นี่บาดี้บาดี้บาดี้ขอยิงหน่อยขอยิงขอยิงก่อนจบเกมขอยิงก่อนจบเกมอ้าวเฮ้ย แต้มครบแล้วถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวกูยืนคุ้มกันอีไบโลก่อนอีไบโลมันดูท่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นหรือเปล่า มานี่ค่ะอีทูเลนอีทูเลนอีทูเลนอยู่ไหนกูยิงทูเลนอยู่ไหมเนี่ย ทูเลนอยู่ไหนวะมึงซิกแซกอะไรเล่นตัวนะมึง อีกระต่ายหมายจันเรียบร้อยค่ะ victory skin เทลนี้ก็ถือว่า สวยนะแถมได้ในราคาแบบไม่แพงด้วยไม่แพงเลย แบบ GM ใจดีไงเห็นเราสวยเกินเลยให้มาฟรี ให้มาฟรี ฟรี3 วัน แต่ถามว่าเอฟเฟกต์สวยไหมแน่นอน skin HOK มันสวยอยู่แล้วล่ะกูให้10 เต็ม 10เลย แต่รู้สึกว่า skill 2ที่มึงเอามาทำเองอะ drop ไอ้เหี้ยโคตร drop เลย skill อัน ulti กับ skill 1เนี่ยโอ้โหสวยยิบหายแม่ง skill 2อัพปีอัพปี อุ้ยเอลซูเขาก็เปิดด้วยว่างัดหัวคมนี่อี skin หุ่นยนต์ อะไรอะ ซันสไนไลมีแต่ AK นี่กูตั้งชื่อเหี้ยอะไรนะอ๋อ AK จริงวะ <laughs> ดูดิ นี่โอ้โหเท่จัด แต่กูรู้สึกมานานแล้วว่าขา skin เนี่ยมันดูแบบ ถ้าเกิดสะดุดหินนี่มันน่าจะ อะไรว่าหายไปเลยนะ ขาน่าจะหลุดเลยอะ แต่เท่มาก skin เนี้ย กรงเล็บละกัน แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งจะออกเป็นดาบดูดเลือด เอลสุดูดเลือดคมคมๆดูดเลือดแบบจวบจวบเลยอะ มาดิ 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 ซูม เอาไม่โดน โอ้ย ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไปแล้ว ไปแล้ว ขอดูดเลือดหน่อยคลิป กูดูดเลือดไม่ได้อะ อ๋อ มันยังไม่ใช่ร่างที่ให้ตีหรือเปล่า โอเค เด้งเลือด เด้งเลือด มาดิ โอ้โห เสียงเอฟเฟกต์คือแบบ ชื่นใจจวกจวกจวก กูไม่ส่งไม่ซูมแล้ว มึงมาใกล้ๆกูดิ กูจะได้ยิง <laughs> อะไร อะไร อีหมาแก่ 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 มาดูดเลือดยับยับ มาดิหยาน มาดิโอ้ยมันทำเฮ้ยทำไมมันไม่โดน damage เลยอะมา มา มา กูยืน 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 <laughs> carry เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย match point เต็ม match point เต็ม ถอย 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 กูเอาชนะ ไอ้เหี้ยกูไม่เอา content กูเอาชนะ มึงมา มึงมา ไอ้คิรัว ไอ้คิรัว โซดิกกับมึงอะโซดิกเหรอ เออบอดี้ไอ้หยาดไอ้หยาดไอ้หยาดอีเด็กเหี้ยอีเด็ก <laughs> มา มา ซูม อุ้ย ซูมโอ้โห เห็นทั้ง map เลย โอ้ย รู้สึกดีว่ะพอได้เล่น skin สวยๆเนี่ย <laughs> มันรู้สึกดีเฮ้ย กูเป็นเหี้ย ไหน หนีคิรัว โอ้ยในซูบิซูบิตาเบเตชิบิตาเบตาเนเตเซนจูเบเต ดีโยโย่แม่แล้วก็เอาเป็น หัวร้อนดีครับทำไมมันหมุนโมเดลคิรัวไม่ได้วะ อ๋อ เดี๋ยวตาเหล่ อุ้ยเซมบงซากุระคังเยโยชิ อือหือ อีกฝ่ายแม่งมีแต่แบบตัวแบบแอคทั้งนั้นเลยอะ <laughs> แต่ดูกูซะก่อนกูนี่มาจากเรื่องฮันเตอร์นะคิรัวแบบกูบอกเลยว่ากูมาจากเรื่องฮันเตอร์แม่งเอามือแปะป้ายไว้เลยอะ ออกทารอนแล้วกัน แล้วก็ดาบดิมินินิเชอร์ มาดิ มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่ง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 เอาไอ้เหี้ยเกมค้าง <laughs> ไอ้สัตว์เกมค้าง โอ้โห เกมเหี้ยเกิน ฟอเรนติโนเออควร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 โยโย่โยโย่โยโย่โยโยโยไอสัตว์ไอสัตว์กูกด skill แค่ เฮ้ยเฮ้ย เออมาดิมาดิมาดิกูดูดเลือดกูดูดเลือดกูดูดเลือดยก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 โอ้โหสู้ไม่ไหววะ เจอดาบดูดเลือดกูหน่อยมา <laughs> ไอสัตว์มันไม่เก็บแต้มกันแล้วมันไปเฮ้ยเฮ้ยมาดิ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  เอ้ามันไม่ได้กด ulti เหรอ โอ้โอ้ไอ้เหี้ยไม่ข้ามคือชิบหายแล้วชิบหายชิบหายดูดเลือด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 ไปแล้วว้ายเหี้ยบิวโล ดูเขาโอ้โหไอ้เหี้ย ulti เอลสูโคตรแรงเลย อือ ulti เอออุ๊บมามามึงมาสู้กับกูมึงมาสู้กับกูโอ้โหมันไม่คิดเลยวะ โหอัตราคี40%เจ๊ เฮ้ย เจ๊ เฮ้ย พอยทีมฟ้า กำลังจะชนะใน10 9มาดิมาดิอื้อหือสวยเพื่อนสวยเพื่อนกูเหน่อไปหมดแล้วเออมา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 กูขออีฟอร์เรนก่อนแอคจัดแอคจัดอื้อหือ ควันที่อะไรไม่รู้เมื่อกี้อะ เต็มเลย มียีน่าลิเลีย เออแป๊บนึงกูพูดชื่อก่อน ยีน่าลิเลียซิเนเทียเดี่ยวเสียรวมกันเป็น วีฟอีเวฟ <laughs> รวมกันเป็นอะไรนะอีเวฟ <laughs> ดีทุดูดูเพลงพอมากเลยนะ ดีแต่ว่าเตี่ยวกูไปโดนไฟฟ้าสถิตมาครับผม หัวตั้งอะเชียวเปิดตัวใหม่ นี่นี่ไม่ อีห่าตัวหนึ่งก็เป็นหมาอีกตัวหนึ่งก็จะหลับอีกตัวหนึ่งก็โดนไฟฟ้าไอ้สัส <laughs> นักร้องกูมียีน่าคนเดียวมั้งที่มันดูแบบ สมบูรณ์ เตี่ยวหนูหนูเออคุณใคร makeup ให้หนูลูกมัน <laughs> ทำไม makeup มันดูน่ากลัววะไอ้สัส เรามาดักกันดีกว่านะคะ เฮ้ยใครอยู่ในเพิ่มอ่ะไหนไหนให้ เห็นหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย คนบ้านเดียวกันแค่มองตากันก็เข้าใจแล้วว่าบึกแรงมากเข้าไปเก็บ เก็บได้แล้วเย่ เออ โป๊ะเอามึงมาทำไมเนี่ย เออขอออกเป็นสโลว์แล้วกันนะ โป๊ะอือหืออะไรอะไรโอเมก้าอะไร ดันทำไม ดันทำไม โอ้โหกูมี50อันเลยเหรอ โอ้ฝั่งกูแม่งโคตรเยอะ slow ค่ะ slow โทชิโร่มึงบินเลยไวๆหน่อยดิ โป๊ะอะไรมึงเนี่ย แช่แม่ง เออ เฮ้ยเอาเอ้ยโอ้ยแต้มพวกกูอีขี้ขโมยอีลิกเตอร์อีขี้ขโมยโดนอาโกนี่กูกัดตายซะ ไปไหนแล้ว ไปไหนไปไหน โอ้โอ้เอาโล่ก่อนหมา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 จะล่อจูดกูเหรอโอ๊ยตายแล้วตายแล้วกูจะตายจริงๆแล้วกูวิ่งแล้ว กลับไปร้องแม่ห้างเหมือนเดิมดีกว่า ไม่เป็นแล้วไอดอลสาว ไปช่วยแม่ขายส้มตำแล้วก็เปิดแม่ห้างดีกว่า แม่ห้างมหาเสน่ห์นี่ดีดีแน่จริงก็ฆ่ากูให้ได้เด้ <laughs> คลิปเฮียอะไรกูเนี่ย ก็